สวัสดีครับพี่น้อง มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ สวัสดีพี่น้องทางไกลทางใกล้นะครับผม ก็มื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องนี่แหละครับ เสี่ยเอ JO1 Official ครับ มื้อนี้ก็ <coughs> มีหยังหลายครับ มื้อคืนฝนตกเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งเศรษฐกิจพอเพียงนะครับผม ตามโครงการพระราชดำริ โอ้ย แม่นบ่พี่น้อง โครงการบ่อปลาหมื่นไร่ อะเจาะนะครับผม เมื่อคืนฝนตกแฮงครับผม <coughs> นี่ก็อยู่บ้านลูกพี่นะครับ อยู่บ้านลูกพี่ผมนะครับ โอ้ น้ำมา โอ้ น้ำส่ำเก่าอยู่ครับ เมื่อคืนฝนตกแฮง ปลาหลายบักคักเลยครับ ในคลองนี่ บ่มีผู้ใดหาเนาะ หามันอยู่ดอกว่า แต่บ่ได้ นี่ก็เป็นบ่อปลานะครับผม นี่ก็เลี้ยงปลาตะเพียนแหน่ ปลาเข็งแหน่นะครับผม เดี๋ยว เอานี่ไป นี่ก็จะเป็นพืชผักสวนครัวครับพี่น้อง ปลูกไป ปลูกกินเนื้อปลูกกันนั่นนะครับ นี่ อันนี้อ้ายเพิ่นปลูกไว้นะครับ ผักกาดเขียวน้อยนะครับ อิหยัง แพเซี่ยงไฮ้บ่ นี่สิเป็นบวบบักแตง ทานตะวันข่อยคอหักเต็บเซบอยู่นี่ โอ้ บ่ได้ บ่เป็นตาได้ปลูกดอก นี่ผักชีลาวนะครับ นี่ผักชีลาวกะเพาะใส่ไอ้ตะกร้านะครับผม นี่ถั่วคอนโดเด้ นี่ก็ผักหลายๆ อย่างนะครับ ผักกระโดน ถั่วบักแตง ผักหวาน พี่น้อง แล้วต้นทุเรียนเด้อนี่ เดี๋ยวสิปลูกทุเรียนอยู่ ละมุด ละมุด อันนี้หนานผักนะครับ ไป พาไปเบิ่งอีกหลายอย่างนะพี่น้อง ไป นี่เป็นตะบองเพชร กระบองเพชรนะพี่น้อง ผู้ใดสนใจนะครับผม ผู้ใดสนใจสิไล่จำหน่ายอยู่นะครับผม นี่ บองเพชรแคนตัสอีหยังของเพิ่นนี่ กำลังออกดอกพี่น้อง กำลังออกดอกนะครับ มีหลายสายพันธุ์ มีหลายราคา มีหลายขนาดเนาะครับ โอ้ ด่างข่อยตกจั่งซี้เนาะ เรียบร้อยดี นี่ไก่พี่น้อง ไก่ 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 นี่ไก่ไข่ นี่ก็ไก่ไข่ เลี้ยงไก่ไว้กินไข่นะครับ แต่ก็เลี้ยงมาสิพอเดือนแล้ว ยังบ่เป็นไข่อยู่ แม่มันนี่ ฝนตกใส่หัวอาหาร เปียกมอดยอด สิได้ล้างทำความสะอาดนะครับ ไก่ 10 โตนะครับ ก็เลี้ยงอย่างละเล็ก อย่างละน้อยนะครับผม นี่ก็ปลูก โอ้ย ปลูกบักบวบ บวบ นี่มันขึ้นต้นไม้จักสิเป็นจั่งใดบ่เนาะ พอเอาลงดินน่ะ พอเอาลงดินเท่านั้นล่ะ เรียบร้อยดี คอหักคอลั่นเบิด ฝนตกแฮงโพด หักเบิดต้น โอ้ ซุมยังก็ยัง ซุมตายก็ตาย จักสิว่าจั่งใดเนาะ พืชผักสวนครัวเนาะ ปลูกที่กิน กินที่ปลูกเนาะ ต้นตะขบนี่ก็สิปลูกเอาฮ่ม ให้นกให้ไก่กินนะครับ หน่วยมัน บักนาวนี่กำลังเป็นหน่วย บักแตง บักเขือ อิหยังนะ ต้นชูรส ยอดหวานแซ่บขนาดพี่น้อง ไปลวกกินกับป่นเนาะ ตะไคร้ ใบมะกรูดก็มี เหลือข่า ข่ายังบ่มี อันนี้ก็เป็นบักถั่วนะครับ ถั่วกำลังสิขึ้นค้าง หมูจงนี่ปลูกเอาฮ่มดอก ปลูกไผ่ ไว้กินหน่อนะพี่น้อง ไผ่ก็เป็นไผ่ ไผ่เทิงเขาบ้านเฮานี่ เป็นไผ่หยัง เอ้า ผู้ใดคือถอนบักถั่วทิ้งจั่งซี้ มันหลายโพดบ่ แม่นบ่ หลายโพด ถอนทิ้งก็มี หยังนะ ไผ่ เอิ้นไผ่หยังนะ ไผ่เทิงเขาแหม ปลูกไปนะครับพี่น้อง เดิ่นมีให้ปลูกก็ปลูก ถั่วพูบ่ ถั่วพู บักถั่ว นี่ต้นบักลองกองนะครับ กำลังมาปลูก มันสิติดหมากบ่ติดบ่ ไผ่นี่ก็แตกยอด อันนี้บักมังคุด นี่ข้าวโพด ข้าวเหนียว ข้าวโพดข้าวเหนียว ข้าวโพดสีชมพู บักลำไย บักพร้าว นี่บักทับทิมข่อย โอ้ย บ่ป่งยอดป่งหยังเลย น่ายังบ่น้อนี่ นี่ต้นบักมะม่วงหิมพานต์นะครับ บักม่วงหิมพานต์ ปลูกเอาฮ่มเอาเงา นี่ก็บักมี่ มีพันธุ์บักมี่ ว้าย อีหยังอะ ไผ่ ปลูกไผ่ไว้ นี่ต้นบักกะท้อน มะขามป้อม นี่ก็ส้มโอนะครับผม โอ้ นี่ก็เป็นต้นยางนา ปลูกเอาฮ่มเอาเงาเนาะพี่น้อง นี่ครับ คันมันเกิดเบิดว่าตรงนี้ก็สิฮ่มดีอยู่ดอก ปลูกไว้ข้างๆ แล้วก็สิเฮ็ดทางย่าง อุโมงค์ต้นไม้บ่ ส่วนมันสิใหญ่ดอกว่า ล้มเสียหายตายเสียจากพุ้นละ จักสิใหญ่ได้ส่ำใด จักสิยังบ่ยัง เดี๋ยวถ้าเบิ่งครับ นี่ครับ พี่น้องเบิ่งโครงการปลูกพืช เก็บไว้ในดิจิตอลฟุตปรินท์ ไว้เป็นความทรงจำ ปลายังหลายเด้อครับนี่พี่น้อง หม่องนี้มีแต่หม่อง อันนี้ หม่องนี้มีปลากาย ปลากายบ้อนขึ้นดีดี ใส่ด่างนี่ก็ โอ้ย ถืกโลดอันนี้ น้ำมาใหม่นี่ ปลามาเล่นน้ำยามมื้อเช้า ปลาเป็นฝูงเลยเด้อ พู้น พู้น โอ้ หลายคักพี่น้องเอ้ย พุ้น ขาวยุบยับยุบยับยุบยับอยู่พุ้น ใส่ด่างบ่วะ เอาพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับ ให้พี่น้องฝากกดติดตามนะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจ ช่วงนี้ก็บ่ได้ไปถ่ายหมอลำ เพราะว่าติดงานติดภารกิจ กะได้ไปหาอีหล่าเลย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ อย่าลืม อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อครับผม เอา คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ ให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยเด้อครับเด้อ